ตัดต่อคลิปแบบ AjAeyzzz ตั้งกล้องถ่ายตัวเอง กดปุ่มอัดหน้าจอเพื่อบันทึกคลิปที่อยากจะเอามา React เข้าแอปตัดต่อที่สะดวกสำหรับ AjAeyzzz ใช้ Velo นะคะ กดปุ่ม Media ด้านซ้าย เพื่อนำคลิปที่ต้องการมาลง หากมีส่วนไหนไม่ต้องการ คลิกไปที่แถบที่เป็นคลิปวิดีโอ และเลือกคำว่า split ที่เป็นรูปกรรไกรด้านล่างนะคะ จากนั้นทำการลบคลิปที่ไม่ต้องการออก ทีนี้เมื่อเราอยากจะเอาคลิปที่เราอยากจะ react เข้ามาในคลิปต้นฉบับอันนี้ ให้กดปุ่ม พี ไอ พี ด้านล่างนะคะ คือการเอาวิดีโอหรือภาพอื่นๆมาซ้อนในภาพเดิมที่มีอยู่ เมื่อกดเสร็จก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการ จะปรากฏให้เห็นว่าเขาจะขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมตรงกลาง เราก็เลื่อนน้องไปตรงไหนก็ได้ค่ะ ส่วน AjAeyzzz จะชอบเลื่อนมาทางมุมซ้ายด้านล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ adjust หรือปรับขนาดตามต้องการ เราอยากจะให้คลิปที่เอาเข้ามา เริ่มต้นที่ตรงไหนก็เลือกไปเลยค่ะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังให้ไปเริ่มตรงไหนที่เราจะพูดก็แล้วแต่เลย ทีนี้จะสังเกตได้ว่า AjAeyzzz จะอยู่กลางรูปซึ่งมันไปกินที่วิดีโอที่จะนำมา react AjAeyzzz ชอบที่จะเลื่อนตัวเองไปทางขวามือ แล้วก็หดขนาดที่ว่างด้านซ้ายเข้ามานะคะ เพื่อให้เหลือแค่ตัวของ AjAeyzzz เอง จะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือด้านบนก็จะกลายเป็นสีดำๆ ก็ดีเลย ปล่อยไว้เพื่อเอาไว้เขียน text นะคะ หรือ subtitle ที่ AjAeyzzz จะพิมพ์เองนี่เอง การลบ background ที่อยู่หลังเราไปเลือก remove background แล้วก็เลือกที่ human แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ในคลิป React AjAeyzzz จะให้เสียงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะไม่ได้อยากให้น้องดังมาก วิธีใส่ text ทุกคนก็มองไปทางซ้ายนะคะ เห็นตัว T ใช่ไหมแล้วมันเขียนไว้ข้างใต้ว่า text ก็แปลว่าตัวอักษรเอง กดปุ่มนั้นเลยค่ะ แล้วเลือกรูปแบบตัวอักษรที่ต้องการ AjAeyzzz ก็เลือกอัน plain ๆง่ายๆนะคะ เป็นเบสิกเลย แล้วก็เลื่อนน้องไปวางในตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่งนั่นก็คือมุมบนด้านซ้ายนี่เองที่ AjAeyzzz ชอบใช้เนอะ แล้วก็ลดขนาดเพิ่มขนาดให้เล็กใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ ทีนี้เราอยากจะพิมพ์อะไร เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ AjAeyzzz ก็จะ เปิดคลิปตัวเองฟังไปว่าตัวเองพูดอะไร แล้วก็พิมพ์ตามไปนะคะ สวัสดีทุกคน ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ช่วยนะ พิมพ์เองทุกตัวอักษรจ้ะแม่มันก็เลยใช้เวลานานนิดนึง แต่ถ้าใครมีเทคโนโลยีที่ดีกว่านี้ ใช้ เอ ไอ ได้ก็ใช้ไปนะคะ AjAeyzzz ยังคงเป็น manual พิมพ์เองทุกตัวอักษรเองเลยจ้ะ AjAeyzzz จะเลือกให้ตัวเทคยาวไปถึงท้ายคลิปเลยนะคะ เวลาขึ้นต้นประโยคใหม่ก็แค่ตัดแล้วก็พิมพ์ใหม่ ขึ้นต้นประโยคใหม่ก็จะตัดและพิมพ์ใหม่แบบนี้ไปตลอด ฉะนั้นก็งานมือล้วนๆค่ะ ส่วนใหญ่ AjAeyzzz จะเลือกว่าพูดจบประโยคหนึ่งก็จะตัดให้เป็น layer หนึ่งไปเลยนะคะ แล้วพอเริ่มต้นประโยคใหม่ก็จะได้พิมพ์ใหม่ไปเนาะ ทีนี้มันจะมีช่วงที่ AjAeyzzz อยากจะให้เพลงมันหยุดใช่ไหม เพื่อที่จะได้มานั่งอธิบายอะไร AjAeyzzz ก็เลือกที่จะคลิกที่ตัวไฟล์วิดีโอ พี ไอ พี ที่ import เข้ามาเนาะ กด freeze ตรงเฟรมนั้น เพื่อให้ภาพมันนิ่ง แล้วก็ขยายให้น้องยาวไปถึงตรงที่ AjAeyzzz พูดเสร็จ แล้วค่อยเอาคลิปที่เป็นภาพเคลื่อนไหวและเสียงไปต่อจากตรงที่เรา freeze ไว้ มันก็จะดูต่อเนื่องกัน
Told me stay your ass at home.
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ทุกอย่างที่ AjAeyzzz ทำมีอยู่แค่นี้จ้า ที่เหลือก็กด export ที่มุมขวาด้านบน แล้วก็รอให้เขา export จนเสร็จ เราก็กด save เป็นอันจบกระบวนการ